โอ้โหเตอร์หันหัวดีๆดิ มันไม่อันนั้น มันไม่ได้องศามัน
ลม
นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ยเอาตี ดับปะเนี่ยไปปล่อยกึก ไม่งั้นมันจะเลยถ้าเกิดเตอร์ปล่อยยาว มันจะเหวี่ยงคราวนี้ ถ้าปล่อยนี่น่าจะเป็นแบบนี้บอกเพื่อนนะอย่าไปกัดเด้ออันนี้นะ
นั่น
เอ้า
ร้อย
เรียบร้อย
ร้อย เรียบร้อยมีไซส์เปล่า
ตึงนะครับตึง
เฮ้ยมีไซส์ตัวนี้
มีซึ้งครับมีไซส์ครับ เอาดีๆนะครับ
มีไซส์
อุ้ยใสสวยด้วยเอ้า สู้ดีด้วยครับ
ไซส์ดีครับตัวนี้
กัดของผมไม่ถูกครับ
อุ้ยโดด โดดโดด
เอาดีๆนะครับ รีบปลดรีบเก็บเลยครับชัตเตอร์ครับ
หลุดสวิง
รีบเก็บแล้วรีบตีต่อครับดูมันขึ้นฝูงครับ
เอาตายนะ
มันสวนลมนะ ตีไม่ถึง ไม่โดนครับ
นี่
ใส่กระสอบไหม กระสอบเราอยู่นี่
ครีมเลย
ครีมอยู่นี่ ปึ๊บ โอ้โหโดนแล้วจ้ะ โอ้โหดูเลยจ้ะ โอ้ยเตอะ ไอ้นั่นหน่อย หลุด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  หลุดคัก โอ้ยหลุดน่าจะหลุดแล้วล่ะ มันโดนที่มันอยู่พอดี ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ตัวยังปลดไม่เสร็จเลยนะครับ ตัวยังปลดไม่เสร็จเลย โอ้ยเข้าป่า เข้าข้างในด้วยนะครับตัวนี้ ยังไงดี
กดต่ำ
อู้เข้าไปอยู่นู่น อู้ หลุดแล้วจ้ะ เรียบร้อยครับพวกสองครับหันออกเตอร์คราวนี้ ยังอยู่อีก สายตึงกว่านะครับ ดูครับ ปลดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว เก็บช็อตนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็เอาอีกนะครับ โอเคครับผม ปลาทูครับปลาทู